มาครับผมมากินมาชิมออเดิร์ฟออเดิร์ฟกันก่อนกินจะเต็มอาหารมื้อเย็นมื้อนี้เนาะอันนี้ก็ดอกผักจีนูนนี่ดอกจีนูนต้มเสร็จเรียบร้อยกับผักแตง สดๆกับถั่วฝักยาวเก็บจากสวน นี่ก็จะมี พริก แมงดานะครับพริกแมงดา ก็จะมาตามไปด้วยนะครับ พริกป่นปลาผงปลาแห้งนี่นะครับ นี่ก็ไข่เป็ดครับไข่เป็ดไข่เจียวไข่เป็ด ก่อนอื่นมากินนี่เลยนี่มา เอานี่เลยนะ ป่ะเอามือหยิบเอาเลยนะ มากินมาชิมออเดิร์ฟกันก่อนเลยนี่ ดอกผักจีนูน อ้าวลองมากินออเดิร์ฟออเดิร์ฟก่อนกินจัดเต็มด้วย พริกแมงดา พริกป่นแมงดานะ มาสวบใส่ปากสิ อืม ปะโถ พริกป่นแมงดาตัวผูเนาะ อืมกินของแมงดานี่ฉุนของชอบเลย อืม จวดจวด อืม มาออเดิร์ฟออเดิร์ฟ นี่อาหารตามฤดูกาลเมนูผักตามฤดูกาลเนาะครับนี่ดอกผักจีนูนนี่ครับ มาออเดิร์ฟก่อนเลยนี่ พริกป่น ปลาป่น พริกป่นปลาผงเนี่ยแหละสวบ อืม ว่า ดอกจีนูนต้มเนี่ย อืม เข้ากันดีเลย กับพริกป่น พริกป่นปลาป่นนี่เข้ากันดี แต่สำหรับพริกแมงดานี่ ต้องกินกับ หมี่เนาะ มา ไข่เป็ด ไข่เจียวไข่เป็ด น่าจะเข้ากันดีกว่า เพราะว่า พริกป่น <coughs> โอ้ย สุดยอดเลย รสชาติของ พริก ป่นแมงดาเนี่ย เขาจัดจานก็ต้องมาจับกินแบบนี้เนาะมันถึงจะเข้ากันวะ จะว่ากินกับผักก็ เข้ากันบ้างแหละ จะพูดถึงกินกับไข่เจียวนี่ไหม อืม จำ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 มาครับมาครับมาพร้อมกินอยู่จัดเต็มย้ำหิวย้ำอยากทำงานมาเหนื่อยๆมื้อนี้ครับ นู่นแหละ อาหารเมนูบ้านๆไม่ต้องพิถีรีตองอะไรมากมาย เท่านี้ก็แซ่บแล้วครับ จวดจวดไปน้ำกันเต็มอิ่มไปน้ำกันครับผมมื้อนี้